สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดวงเดือน จิไธสงค์ต้องอยู่โดยไม่มีสามี ดวงเดือน จิไธสงค์ย้ายกลับมาอยู่บ้านเรือนไทยคนเดียว พูดได้เลยว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักอดีตพระเอกยอดนิยมอันดับหนึ่งสรพงษ์ชาตรี ถ้าพูดถึงความประพฤติเป็นที่เลื่องลือในวงการว่าดีมาก ทั้งเรื่องวินัย การตรงต่อเวลา ความใจกว้าง สนับสนุนรุ่นน้อง ความกตัญญูกตเวที ไม่เคยมีเรื่องกับใคร ทั้งเพื่อนดารา ผู้สร้าง ผู้กำกับสื่อต่างๆ รักใคร่กันทุกคน ตอนดังสุดๆ ก็ไม่เคยหลงตัวลืมตน ยังติดดิน ปัจจุบันคุณสรพงษ์ถ่อมตัวอยู่ตลอด มีภรรยาคนเดียวคือ คุณดวงเดือน จิไธสงค์ และในวันนี้จะพาทุกคนไปชมบ้านหลังงามที่คุณสรพงษ์อาศัยอยู่กับภรรยา โดยเรือนทรงไทยหลังนี้เป็นบ้านของภรรยาของคุณสรพงษ์ซึ่งบอกว่าสวยและอลังการสุดๆ จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมพร้อมๆกันไปเลยค่ะ สำหรับภรรยาคุณสรพงษ์ท่านนี้มีดีกรีรองอันดับหนึ่งมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันยี่สิบเก้า และรองอันดับหนึ่งนางสาวไทย สองห้าสามศูนย์ อีกทั้งยังเป็นนักแสดงผู้มากความสามารถมีผลงานสร้างชื่อมากมาย ปัจจุบันดวงเดือน จิไธสงค์ยังคงสวยและรูปร่างงามเหมือนที่เคยเป็น และจะพบเธอได้ที่วัดโนนกุ่ม อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา หรือที่เรียกกันว่าวัดสรพงษ์โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แต่ช่วงระยะหลังที่มีสถานการณ์ทั้งคู่ก็ไม่ค่อยได้มาที่วัด ประกอบกับสรพงษ์เริ่มไม่สบาย ทำให้เธอต้องทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ ในการดูแลสามีอย่างสุดความสามารถ ซึ่งคนใกล้ชิดเปิดเผยว่าตอนแรกสรพงษ์จะไม่ยอมมารักษาหากภรรยาไม่มานอนเฝ้าด้วย จึงต้องมีการไปขอร้องทางโรงพยาบาล ให้ญาติได้เข้าไปเฝ้าอย่างใกล้ชิด แต่แล้วก็มีข่าวที่เรียกว่าสะเทือนใจทั้งวงการช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่มีข่าวว่าเอกสรพงษ์ชาตรีวัย เจ็ดสิบสาม ปี ได้จากไป โดยมีภรรยาคนปัจจุบันอย่างดวงเดือน จิไธสงค์คอยอยู่เคียงข้าง จนวินาทีสุดท้าย วันนี้เรามีภาพบ้านของคุณดวงเดือนมาฝากให้แฟนๆให้ได้ชม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามทูเดย์ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ